เห็นแต่ผม
ก็ดีแล้ว พี่ไม่เข้า
มันทนไม่ไหวหัวใจต้องรู้ไม่หยุด What you've done to my heart เธอทำที่ฉัน blind you can't see through ตอนนี้ใจมันล้นเธอและยังฟู รักจนแทบทะลุออกเห็นได้เจอฉันแทบหมดมันมีแค่เธอข้างใน See through my heart, my heart, My heart, see through my heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่เชื่อก็ see through.
วันนี้เป็นวันที่เราได้ชื่อวงเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งสภาพหน้าตอนนี้ก็
ฮะได้ชื่อวง
ไม่ได้ชื่อวงเอาใหม่
แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ประกาศชื่อวงเป็นทางการครั้งแรกนะคะ ชื่อวง FELIZZ
เออ
อ่า
บอกว่า FELIZZ จะต้อง famous
อ่า
ไม่ใช่หรอ เออนี่แล้วก็แอนเยอะเออ
เพราะอะไรไม่รู้หรือ because of you บ้านจนแทบเป็นรูรู้อยาก love you เป็นเธออยากช้าเลยรู้สึกฉันก็ละเลยไม่เคยที่จะได้เลยที่ผ่านมา เจอกันแป๊บเดียวใช่ไหม วิ่งวิ่งวิ่งต้องสปินแบบวิ่งวิ่งวิ่งในตาก็ริงริงริงแค่ฉันมาทุกวัน
รู้สึกไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
งาน GOTCHAPOP ก็ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่นะคะ มีแบบศิลปินมากมายหลาย
เพื่อนร่วมวงการหลายคน
แล้วเหมือน T-pop เลย ใช่แล้วเหมือนทุกๆปีอะมันเหมือนจะใหญ่ขึ้นด้วย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนอะ
อืม แล้ว debut stage ของเราก็จะเป็นที่นี่ด้วย ซึ่งมันก็เป็นที่ที่แบบทุกคนที่เขาแบบทำกันมาเป็นปีสองปีแล้วใช่ถึงจะมาอยู่ที่นี่กันเราแบบดีใจมากๆที่เราเป็นวงน้องใหม่
เพิ่งเดบิวต์วันเดียวแล้วเราก็ได้ขึ้นเลย Amazing ขอบคุณนะคะ
น่าจะตื่นเต้นนะคะ
ฉันคงจะดูออกแค่ฉันนั้นไม่ได้บอกว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่ the secret My heart, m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 y heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่
แล้วตอนนี้ที่เราปิดไฟเพราะว่ามีคนหลับอยู่นะคะ เราก็ให้เขาหลับไปแล้วเราก็จะเต้นไปด้วย แค่นี้พอ พี่มาร์คพี่มาร์คพากิน
ทาดา
What you've done to my heart เธอทำใจฉันว่าง you can't see through ความในใจมันล้นเธอและยังฟู รักจนแทบทะลุออกเห็นในใจฉันแทบหมดมันมีแค่เธอข้างใน
Good morning.
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะครับ
แปดห้าสี่
นี่อวดวอลเปเปอร์
เออ
โอ้รักเกินรักเกินรักรักเวอร์
และเรามาทำอะไรครับวันนี้
เรามา blocking กันค่ะ
blocking งานอะไรครับ
Blocking งานเดบิวต์ของพวกเราครับฟู
ครับอ่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อิ่ม
อะไร
ง่วง
ง่วงโบะอันนี้อาบน้ำหรือยังพูดออกมา
อาบแล้ว
อาบโอ้โหทำได้ด้วย
ก็ตื่นอาบน้ำแล้วก็ออกไม่ทำอะไรเลยนอกจากแค่นั้นแหละ
เก่งมาก
เออ boost กันดีกว่า
เรามา boost boost อ่ะขอวิธี boost เออนะ with you เออ
ระวังเอวด้วย
และนี่คือบุคคลที่
เอวหลวมค่ะ
เออมันอาการมันเป็นยังไงเอวหลวม
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
เออ
ทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ท่าเปิดเพลงแล้วว่า เฮ้ย พีมเอวหลวมได้ไง ไปหาหมอมาล่าสุด หมอบอกใช้เอวเยอะหรือเปล่า ทั้งเพลงกระดูกเอวหลวมเลยครับ เพลงนี้เราทุ่มเทมาก
โอเค แล้วเราเป็นยังไงบ้าง ตื่นตอนกี่โมง
ตื่นตอนตีห้าครึ่ง
โอเค
เดี๋ยวเราจะไป blocking กันแล้วนะครับ
มันทนไม่ไหวหัวใจเต้นรัวไม่หยุด What you've done to my heart เธอทำใจฉันว่าง you can't see through ความใน ใจมันล้นเธอลักยังฟู ร้อนจนแทบทะลุออกเห็นในใจฉันแทบหมด ว่ามีแค่เธอข้างใน เธอทำใจฉัน
ตอนนี้คือเรากำลังเดินทางไปที่
ศูนย์สิริกิติ์เกตเกตเกต
นี่เราเป็นไหน
มีไหมไม่มี
ไม่มี แต่ว่าในโพลมันจะมีเป็นเป็น question mark ว่าเราเป็น guest เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาถึงศูนย์สิริกิติ์แล้วนะคะ เราก็จะมา blocking เวทีกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องไปแต่งหน้ากันก่อน
ว่าให้เธอไปหมดใจไม่เชื่อ
เราอยู่ที่ก็ชาเปาครับผมตอนนี้ก็กำลังรอ blocking ตอนนี้เด็กหญิงกำลัง blocking อยู่ครับ ก็ที่เห็นอาจจะอาจจะ pan ไปนิดนึงปุ๊บปุ๊บ
Ready, set, go.
เด็กหญิงเต็มขนาดนั้นเพราะว่าเขากำลังจะไปเดบิวต์วันนี้ oh my god เฮ้ยเฮ้ยนี่ ซี อี โอ แบบหล่อเลยเพราะว่าต้องไปต้องไปดูเด็กผู้หญิงเดบิวต์อะฮะ
ออกงานออกงาน เดี๋ยวแต่งหน้าแล้วมันหล่อสู้อะไรแค่ไม่ได้
ไม่เคยมี พี โอ วี นี้เลย
ไม่เคยนั่งดูเลยอ่ะ อันนี้วงรุ่นน้องเราปะ
ใช่เลยครับผม เป็นวงน้องสาวของพวกเรานั่นเอง บอกเลยว่าสวยมาก รอติดตามได้เลยตอนนี้น้องเดบิวต์แล้ววันนี้
เดบิวต์แล้ว
วันนี้วันที่ว่ามามาบล็อกก็คือเดบิวต์วันนี้แล้ว
ปล่อยแล้วณวันที่ถ่ายอยู่
น้องๆนะครับผม บอกเลยว่าเลิศทุกคน
ซี ทู ซี ทู
ไหนเต้นดิเต้นดิเต้นดิ
เดินกับเขา
อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟไปดูใน YouTube ด้วยน้องเต้นเต้น
แล้วไปดูของจริงกันเลยครับ
มาดูของจริง
ซอสโรเซ่แซ่บซี้ดเข้าเส้นเด็ดเกินต้านต้องลอง
ใช่ตอนแรกอะอยากเป็นตลกตรง แปดมาแล้วดอกละ
เธอทำใจฉันร้อนใจ baby เลือกเอาไว้ไม่นึกว่าน่าเสีย
แซมลงหลังนิดนึงแซมลงหลังนิดนึง
มาแล้วนะฮะ น้องชารีนะครับผมน้องเอแคลร์น้องเจ้าหญิง น้องพรีม น้องแซง และน้องเชลซี
สวัสดีค่ะ พวกเรา FELIZZ
เย้
You can't see through ความในใจมันล้นเธอและยังฟู ร้อนจนแทบทะ ออกเห็นในใจฉันแทบหมดว่ามีแค่เธอข้างในเธอทำใจฉัน burn you can't see through ความในใจมันล้นเธอและยังฟู burn จนแทบทะลุออกเห็นในใจฉันแทบหมดว่ามีแค่เธอข้างใน My my heart see through my heart My my heart My my heart see through my heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่เชื่อก็ see through
ฝากพวกเราทุกคนด้วยค่ะ คือนี่เป็นโปรเจกต์ที่ พวกเราตั้งใจมาก ๆ จริง ๆ มันเป็นมันมันคือความฝันของทุกคนตรงนี้แล้ว มันกำลังเป็นจริงตอนนี้แล้วหนูดีใจมาก ๆ จริงๆ ฝากทุกคน ฝาก FELIZZ ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่มาวันนี้ดีใจมากจริง ๆ ค่ะ
อยากจะฝาก FELIZZ นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลงานที่พวกเราทำกันมานานจริง ๆ เราจะมาถึงวันเดบิวต์วันนี้ คือเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างๆ คือเราเราเราจับมือกันแล้วเราก็แบบ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันถึงแล้วอ่ะ คือทุกคนดีใจกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา FELIZZ
มันมาเป็นอาการของความรู้สึก เกิดจากส่วนลึกๆข้างใน หัวใจ อาจเรียกตกหลุมรัก เธอว่ามันใช่ไหม แต่ฉันรู้แค่นี้ ใกล้เธออยาก
standby หลังเวทีแล้ว
กับงาน งานอะไรเรามางานอะไร
Cats Award
แค่ห่างกับเธอนิดเดียวก็จะตายแล้ว แค่ห่างกับเธอแป๊บเดียวฉันก็ทนไม่ไหว ช่วยอยู่ตรงนี้นานหน่อยได้ไหม ไม่มีเธอไม่ได้จริงๆ เธอทำใจฉันบ้างนะ baby boo ปิดเอาไว้ไม่มิด when I see you เธอก็คงจะดูออกแค่ฉันยังไม่ได้บอก ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through My heart see through my heart My my heart My my heart see through my heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through
เราแสดงจบกันไปแล้วเป็นไงบ้าง Magazine เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังโชว์จบ นี่นี่นี่ได้แผลมาด้วย นักรบย่อมมีบาดแผลค่ะสวัสดีค่ะ นักรบย่อมมีบาดแผลใช่ไหมพี่ผิง เจ็บเท้าเหมือนกัน
ใครเห็นรอยช้ำเห็นอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะคะพี่ขา
เป็นเรื่องปกติ เป็นไงบ้างหลังโชว์จบไปแล้ว
สนุกมากมาก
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 สนุก
สวัสดีค่ะ โอเคเป็นไงบ้างหลังโชว์จบไปแล้ว
เมียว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 
นี่คือคำตอบนะคะ เป็นแมวไปแล้ว
อ๋อโชว์เสร็จโชว์เสร็จแล้วอ้อน
อ่าแปลภาษาแปลภาษา
เฮ้ย ฟิตกันมากอ่ะ
เป็นอะไรหนอใจ อยู่ดีๆก็บางจนเห็นข้างใน เพราะอะไรไม่รู้ หรือ because of you บางจนแทบเป็นรูรู้อยาก love you Baby เธออย่าชักช้าเลยความรู้สึกฉันอย่าละเลยไม่มีใครเทียบเธอได้เลยที่ผ่านมาเจอกันแป๊บเดียวใช่เลยมันปิ๊งปิ๊งปิ๊งส่งซิกแบบวิงวิงวิง Make my phone ring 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 ให้ฉันได้ทั้งความรักเธอ แค่ได้เห็นหน้าเธอใจมันบาง So when we know it เธอจะคิดเหมือนกันอย่าให้รอนานๆมันทนไม่ไหวหัวใจเป็นรูไม่หยุด What you've done to my heart เธอทำใจฉัน burn you can't see through ความในใจมันล้นเธอและยังฟู รักจนแทบทะลุออกเห็นในใจฉันแทบหมด มันมีแค่เธอข้างใน เธอทำใจฉันบ้างนะ baby boo ปิดเอาไว้ไม่นึกว่า I see you เธอก็คงจะดูออกแค่ฉันยังไม่ได้บอก ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through My my heart see through my heart My my heart
อย่าเบาอย่าเบา สุดท้ายแล้ว
See through my heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through เธอทำใจฉันบ้างนะ baby boo ปิดเอาไว้ไม่นึกว่า I see you เธอก็คงจะดูออกแค่ฉันยังไม่ได้บอก ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through My my heart see through my heart My my heart My my heart see through my heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through มันทนไม่ไหวเธอต้องรู้ไหม What you've done to my heart เธอฉันบ้าง you can't see through ความในใจมันล้นเธอและยังฟู My heart my heart เข้ามา touch สักหน่อยได้เปล่า Wanna be your girl ทันทีไม่ต้องรอเนิ่นนานยามลี boy คงจะดีจะ you and me again but me no one can see baby what we went through เห็นใช่ไหมว่าฉันมีใครในใจ You can see me too My my heart see through my heart
อย่าเบาอย่าเบา
My heart My my heart see through my heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through My heart แค่ฉันยังไม่ได้บอก ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through My my heart see through my heart My my heart My my heart see through my heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through
ไม่ไม่ไม่คาราโอเกะมัน
เอ้ย ดูไม่เหนื่อยเลยนะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้คือ หนูไม่ได้เลยค่ะ
อันนี้หนูไปเต้นเพลงอะไรมานะลูก ดูดูไม่เหนื่อยเลยนะคะคนเนี้ย
เมื่อกี้แม่สอยรอบสุดท้ายบอกว่าเดี๋ยวหอบแล้วไม่หอบสิแปดแม่
โดนไปกี่รอบโดนไปกี่รอบ
สี่ปะสี่
สี่รอบ
สี่รอบ
ใช่
เอานี้นะวันเนี้ยเป็นวันที่ผมอะให้ความร่วมมือมากตอนทำสวยมากทุกอย่างดีมากมัดผมแล้วไม่เป็นรอย
เออ แต่
แต่เต้นไม่ให้ความร่วมมือเลย
เราหน่อยไหมเราหน่อยไหมอุ้ยแต่เราสวยจึ้งมาก เราสวยจึ้งมาก
เชลซีอยู่ไหนเชลซียกมือ
ดูไม่เหนื่อยเลยนะคะ
แล้วแกอยากปั้นหิมะกับพี่เอลซ่า
พี่มาพูดดูไม่เหนื่อยสะทกสะท้อน
ใช่ ก็ดูไม่เหนื่อยจริงๆดูดิ
ไม่
ก็ดูไม่เหนื่อยจริงๆอันนี้ดูไม่เหนื่อยจริง
เออ
สวยห้ารอบเองไม่กระทบกระเทือน
เพราะปกติเราเต้น โอเค เป็นไงบ้างอาทิตย์แรกของการโปรโมท
ว้าว
ยอด
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากค่ะ
ใช่
เป็นแบบ memorable week สุด
จริงที่เราแบบตื่นหน้าตื่นเช้ามาเจอเจอกันแต่เช้าอะไรอย่างนี้
จริงแล้วทำงานกันทุกวันเป็นเหมือนแบบปูทาง girl group แล้ว
แล้วเป็น part time
เพราะว่าปกติเราเจอแค่ตอนเย็น
ตอนนี้คือเช้ายันดึก
นี่
วันนั้นเรามีการแบบไป blocking สองที่เนาะ
เรามีสองงานเราวิ่งงานค่ะสามสองงานแหละแต่สามที่
เรา blocking stage debut ที่พารากอน
แล้วก็วิ่งไป blocking ที่ศูนย์เศรษฐกิจแล้วก็ชาป๊อป
อืม
ใช่สำหรับก็ชป๊อปวันถัดไป
เราก็แต่งหน้าทำผมเพื่อกลับมาสยามพารากอนตอนเย็นให้ทัน debut stage
เฮ้ยซึ่งรถติดชั้นพวกชั้นสี่คนอะเดินลงมาจากหน้าทันตะจุฬา
ก็ไม่แล้วเราก็ไป
เราไปทัน
ทันทุกอย่างทันคือหนูรู้สึกว่าเวลาวันนั้นทุกอย่างมันเป๊ะมากแล้วมันมันรู้สึกว่ามันไม่ได้
เออใช่
รีบเกินเนาะ
รู้สึกว่าก็ก็ตัดสินใจถูกที่ลงมาเดิน
อ่าใช่มันก็อุ่นใจเรา
เพราะฉะนั้นสองงานในหนึ่งวันชิวๆ
ชิวๆ
ธรรมดาไม่ถ้าจริงๆนับเป็นสามด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็เราเดินไปทำงานได้
เออเดินได้เห็นไหม
เราเจอคนเยอะมากแล้วเราถ่าย challenge กับคนเยอะมาก ใน Gotcha Pop เราเจอแต่รุ่นพี่ที่เก่งๆทางนั้นเดบิวต์มาแล้วเป็นปีสองปีสามปีสี่ปี
ก็คือเป็นไอดอลของพวกเรา
ไม่เรา stage ของแต่ละวงอ่ะโห
มี collab ด้วย
collab อีก
สุดยอด
special show
เฮ้ยน้องพี่อยาก collab กับมึงเลยคะไม่เอาไม่
เฮ้ยเขินเขินเขินแต่แบบด้วยความที่แบบมันจะต้องแบบเปลี่ยน blocking ต้องขยับตามแบบว่ากล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบอะไรที่ challenge เราใหม่เพราะปกติเราจะซ้อมแค่เดิมๆมุมเดิมๆอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่บนหน้าเสร็จแล้วอะเราก็ต้องขยับตามตามมุมกล้องนะตามที่แบบ choreograph เห็นในกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็จะมี limit รอบว่าได้กี่
ใช่ได้กี่รอบก็แบบฝึกแบบก็เป็นความ challenge ของพวกเราดี challenge ใหม่ๆนะคะ
ตื่นเช้ามากบ้านไกล
บ้านไกล
เลยต้องตื่นเช้ากว่าสองชั่วโมง
อาจจะตอนนี้บ้านใกล้สุดแล้วนะ
มันแค่ที่เดียวไง
แม้จะวันนี้จะใกล้นะคะ น้องพิมมาถึงคนแรกค่ะ เพราะว่าน้องพิมเผื่อเวลามา
เผื่อเกินหน่อย
สนุกมากไม่เหนื่อยเลย
อ่า
เหนื่อยมากไม่สนุกเลยเอา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
รอเล่น
อ่ะคือแบบมันเต็มที่กับการทำงาน คือมันแบบว่ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนร่างกายมันเปิดรับ มันเต็มที่ให้กับการทำอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันสนุกมาก
จริงเปล่าแซวแซวแซว
ไม่จริง ไม่แต่ว่าตอนเห็นตารางงานอะนึกว่านึกว่ามันจะเหนื่อยนึกว่ามันจะเหนื่อยแต่ว่าพอทำจริงๆแล้วมันแบบเอ้ยมัน joy อะพอมันอยู่กับแบบเด็กหญิงแล้วมันก็ทุกคนมี energy ตลอดสมมติเรา energy drop ก็จะมีคนที่แบบ
อ่า
ช่วยกันดึง energy ขึ้นมามันก็เลยแบบไม่ได้เหนื่อยอย่างที่ตอนแรกคิดเลย
อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่คิดว่าสัปดาห์ที่โปรโมทจะได้กินเยอะขนาดนี้
จริงจริง
ขอบคุณเหมือนกันที่ส่งให้ ฝากเพลง See Through FELIZZ
เดี๋ยวเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คงฟังเพลงของเราแล้ว แต่ว่าถ้าคิดถึงเราก็เปิดได้อีกค่ะ
ใช่ปั่นวิวไปนะคะ
ตอนนี้
ห้าแสนวิวแล้ว แบบ road road to หนึ่งล้านนะคะ
หนึ่งล้านทำอะไรดี
ไม่รู้ไม่รู้ให้ถึงก่อน
พอถึงหนึ่งล้านทุกคนจะได้เจอกับ Thank you for one million posts
แน่นอนค่ะ